ผู้ชมครับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูปัญหาสถานการณ์ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่ภาคเหนือกันบ้างครับล่าสุดนะครับทางแม่ทัพภาคที่สามนะครับได้กล่าวแสดงความมั่นใจในมาตรการการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับพร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามกล่าวว่า ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองเป็นปัญหาที่สำคัญครับที่จะต้องร่วมมือกันในการปฏิบัติภารกิจให้ประสบผลสำเร็จเพื่อไม่ให้ผลกระทบนะครับไปส่งผลถึงประชาชนสภาพอากาศจะดีหรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับจุดฮอตสปอตดังนั้นการดับไฟป่าในพื้นที่ที่ถูกเผาโดยเร็วจึงเป็นภารกิจที่สำคัญโดยกองทัพภาคที่สามครับพร้อมที่จะสนับสนุนเครื่องมือและกำลังพลเข้าให้การสนับสนุนทุกพื้นที่มั่นใจในมาตรการลดเผาและการชิงเก็บเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงแต่ก็จะมีปัจจัยภายนอกประเทศครับที่ไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งจะต้องประสานเตรียมการรับมือต่อไปครับ
สุขภาพแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนรวมทั้งกระทบไปถึงเศรษฐกิจสังคมรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
ในบริเวณพื้นที่ผมจะสั่งพัก
ปัญหาไฟป่าหมอกควันภายในประเทศได้ คราวนี้ยังมีปัญหาเป็นปัจจัยภายนอกประเทศอีกนิดนึงก็คือ ปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับอันนี้จะต้องดูสภาพลมฟ้าอากาศกับในในห้วงระยะเวลาที่ที่เกิดอยู่แต่อย่างไรก็ตามเราก็เตรียมมาตรการในการที่จะประสานงานกับประเทศเมียนมานะครับโดยโดยผ่านทางฝ่ายทหารที่มีความสัมพันธ์กันอยู่เนี่ย จะเตรียมการรับมือนะครับที่ ตามห้วงเวลาที่จะเกิดขึ้นครับ
ครับสถาน